โอเคสวัสดีครับเชิญนั่งครับ โอเคตอนนี้นักเรียนนั่งตามกลุ่มนะครับที่ครูได้ครับตามนี้เนาะสำหรับวันนี้จะเรียนเรื่องของ สิ่งที่ควรโพสต์หรือไม่ควรโพสต์ในโลกออนไลน์ ถามก่อน นักเรียนเล่นเฟซไหม เคยโพสต์อะไรอยู่ใช่ไหม ไม่เคยเลยเหรอ เล่นเฟซแต่ว่าเห็นโพสต์ที่เข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ คือในการโพสต์เนี่ยคำว่า Facebook อ่ะมันคือถ้าใครโพสต์ลงไปแล้วไม่ระบุให้เป็นส่วนตัวมันจะกลายเป็นพื้นที่สาธารณะใครๆก็เข้ามาเห็นได้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรโพสต์หรือไม่ควรโพสต์นะครับก่อนอื่นเรามาดูคลิปตรงนี้ก่อน นะครับให้นักเรียนศึกษาจากคลิปตรงนี้เลยนะครับ ดูนะครับ
โอ้วันนี้หล่อกว่าทุกวันเลยนะครับเนี่ย แน่นอน หล่อเป็นพักๆน่ารักเป็นบางทีชีวิตจะดูดีมันต้อง เชียบ ป๊าบตบมือ
มารออะไร
ว้าว
สุดยอดสุดยอดนะสุดยอด กาแฟพี่ล่ะ อ๋อ ได้ครับสำหรับคุณโต้งลูกค้าประจำของผม เหมือนเดิม
จัดไป
อร่อยเข้มข้นนะฮะ
อืม เก่งซะด้วยสิ และเธอก็ทำให้ผมรู้ว่า ผมคิดผิด งานเข้าแล้วไอ้โต้งยังไงดีวะโอ้ย ฮะ ร่องรอยที่เราทิ้งไว้ตอนใช้อินเทอร์เน็ต ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ การโพสต์ การแชท การแชร์ การคอมเมนต์โดยไม่คิด อาจทำให้คนที่ไม่หวังดีนำข้อมูลต่างๆไปประจานหรือแบล็กเมลเราได้ ซึ่งอาจส่งผลเสียทั้งต่อตัวเราเอง ครอบครัว คนที่เกี่ยวข้องกับเรา และองค์กร สิ่งที่เราทำทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ล้วนทิ้งร่องรอยไว้หมดจริงๆ ถ้าในโลกความเป็นจริง ร่องรอยเมื่อเปื้อน ก็แค่เช็ดออกจนจาง หรือซักออกไปก็จางหายไป แต่บนโลกออนไลน์ เมื่อเปื้อนไปแล้ว ร่องรอยก็สามารถยังคงอยู่อย่างนั้น แถมอาจจะลุกลาม ไม่มีทางแก้ไขได้เลย
เคยแบบนี้ไหม อ่ะเขาบอกว่า ร่องรอยบนอินเทอร์เน็ตหรือ digital footprint เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่เราโพสต์ลงไป เห็นเมื่อกี้เขาลบใช่ไหม พอโพสต์ปุ๊บถึงแม้ที่จะลบ ถ้ามีคนเก็บไว้ โหลดไว้แค่นั้นแหละครับมันจะไม่สามารถจะลบออกได้เลย มันจะแพร่กระจายไปนะครับเขาเรียกว่าร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตหรือ digital footprint ฉะนั้นก่อนที่จะโพสต์อะไรนะครับให้คิดนะครับให้คิดเยอะๆนะครับมันมีหลักการที่สิ่งไหนจะควรโพสต์หรือไม่ควรโพสต์นะครับเดี๋ยวนักเรียนดูคลิป
ใส่ไปในออนไลน์แล้วเนี่ยมันแทบจะปกปิดใส่ไปในออนไลน์แล้วเนี่ยมันแทบจะปกปิดไม่ได้
ดูนะครับ
เราเองนั่นแหละที่เอาข้อมูลของเราอะ ไปเปิดเผยให้คนอื่นรับรู้ อันแรกนะคะบอกว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่หรือข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเองอยู่บ้าน
6อย่างที่ห้ามโพสต์เมื่อกี้มีอะไรบ้าง พวกข้อมูลส่วนตัวนะครับพวก13หลักพวกนี้นะครับ ห้ามโพสต์ลงในสื่อที่เป็นแบบสาธารณะนะสถานที่ที่ไปเที่ยวทำไมต้องห้ามโพสต์สถานที่ที่ไปเที่ยว ก็คือถ้าพวกมิจฉาชีพอ่ะเขาอาจจะรู้ว่าเธออยู่ตรงไหนบ้านเธอมีกี่คนตอนนี้เธอไปเที่ยวต่างจังหวัดแสดงว่าบ้านเป็นยังไงอาจจะไม่มีคนอยู่อย่างเงี้ย นะครับเมื่อกี้อะไรอีก รูปเด็กทำไมห้ามโพสต์ ก็คือมันเป็นแบบคล้ายๆกับข้อมูล ส่วนตัวเหมือนกันนะครับถ้าพวกมิจฉาชีพเด็กคนนี้เป็นลูกใคร มาแอบลักพาไปก็มีนะครับอีกอันนึงอะไรทรัพย์สิน ชอบโชว์ใครเคยโพสต์บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันนึงนะครับที่เป็นครูจะทำเป็นในตัวเปิดให้สุ่มให้นะครับ อันนี้ถึงแม้จะนั่งเป็นกลุ่มแต่ว่าถ้าโดนชื่อใครคนนั้นนะครับก็ตอบนะครับ สุดาพันธ์สุดาพันธ์ยืน สุดาพันธ์เอาเบอร์อะไรดีครับ10 15นะ คืออะไร อ๋อใบเกิดเลยครับ ไม่ควรเพราะอะไรเอ่ย ถูกต้องครับข้อมูลส่วนตัวเมื่อกี้ได้ดูแล้วว่ามันไม่ควรโพสต์ลงไปนะครับ ถัดไปนะครับเราจะมาทำเป็นใบงานถัดไปเราจะทำเป็นใบงานนะครับใบงานอยู่ที่ ในเครื่องของนักเรียนที่เปิดอยู่เห็นไหมครับไปเอาข้อมูลในฝากของมันมีเครื่องเดียวในกลุ่มต่อกลุ่มนะครับ ลิงก์ใบงานนี้นะครับ ให้นักเรียนทำเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีกี่คนปรึกษากันเครื่องเดียวครับใช้ทำแค่เครื่องเดียว เป็นใบงานนะครับใบงานมีรูปภาพให้แล้วก็ให้เธอ เลือกว่า ครับนั่งที่ครับ นั่งที่ครับใบงานจะเป็นแบบนี้แต่ละกลุ่มได้ไม่เหมือนกันนะครับ ให้เธอดูรูปแล้วคิดว่ามันโพสต์ได้หรือไม่ได้พร้อมให้เหตุผลสักนิดหน่อยนะครับให้ดูว่าเธอใช้เหตุผลอะไรในการเลือกกลุ่มหนึ่งยก กลุ่มไหนออกมา ครูกลุ่มแล้วนะ กลุ่ม5มากลุ่ม5ได้รูปที่ ทีนี้สรุปสุดท้ายนะ รูปภาพหรือสิ่งที่เราโพสต์อ่ะ มันควรหรือไม่ควรโพสต์เรามีหลักเกณฑ์ที่เราดูมาเรื่อยๆทั้งหมดอ่ะสรุปได้ประมาณ3ข้อ อันที่หนึ่ง ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์มันคือกฎหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ มันมีอะไรบ้างรูปเด็กรูปลามก รูปที่ผิดกฎหมาย ยาเสพติดพวกนี้ห้ามโพสต์นะครับอันนี้คือไม่ควรโพสต์สิ่งที่มันผิดอย่างนี้นะครับอันที่สอง ไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบทางเสียหาย รูปภาพที่โพสต์ลงไปแล้ว คนอื่น เสียหายโพสต์ไม่ได้นะครับเขามีสิทธิ์ฟ้องร้องเอาผิดเธอได้นะครับ แล้วก็ ไม่ส่งผลเสียต่อผู้โพสต์เองเช่นข้อมูลส่วนตัว โพสต์ลงไปแล้วเขาแอบอ้างเป็นตัวเรานะครับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรโพสต์นะครับทีนี้สุดท้าย นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของการโพสต์หรือไม่ควรโพสต์ไปแล้ว มีใครจะบอกได้ว่าเราจะเอาไปปรับใช้ยังไง ขอสักคนหนึ่ง มีไหม เธอเรียนรู้เรื่องนี้แล้วว่าอะไรโพสต์ได้โพสต์ไม่ได้เธอจะไปบอกต่อให้ ผู้ปกครองให้เพื่อนได้ไหม ฮะเธอรู้ใช่ไหมว่าอันไหนมันโพสต์ได้โพสต์ไม่ได้รู้ยัง รู้แล้วสิ่งที่เราจะช่วยเหลือสังคมได้ก็คือการไปบอกนะครับผู้ปกครองบางคนเห็นผู้ปกครองโพสต์รูปเด็กนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรนะครับฉะนั้นต้องไปบอกให้คนอื่นได้รับรู้เราจะได้ไม่ทำผิดแล้วก็มีเรื่องมีราวฟ้องร้องนะครับ โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับก็หัวหน้าบอกทำความเคารพเลย